ก่อนเลยค่ะว่าต้องแบบว่าปรับตัวเองยังไงบ้างคะกับงานที่เราเคยมีแต่ว่าตอนนี้มันแบบมันไม่สามารถทำงานได้
ก็ตอนแรกนะครับพยายาม พยายามทำตัวปกติอยู่ก่อนนะตอนตอนตอนซีซั่นแรก
ค่ะ
<laughs> ซีซั่นแรกก็ทำตัวเป็นปกติก็พยายามแบบเออไปเริ่มขายกุ้งเริ่ม อ่าเริ่มไปเน้นเรื่องเสื้อผ้าในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเรารู้ว่า
ค่ะ
รายการเออเรื่องถ่ายรายการเรื่องวงการบันเทิงมันไม่ค่อยจะมีแล้วแหละเออเรื่องร้องเพลงมันมันมันไม่ค่อยจะได้ละ พอไปไปมามาสักพักหนึ่งก็เริ่มมีถ่ายรายการมากลับเข้ามาบ้างเพราะว่าเหมือนว่า new normal ในการถ่ายรายการเนี่ยอย่างเช่น Workpoint ช่องวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเข้ามาแล้ว อยู่ได้สักพักหนึ่งพอระลอกสองก็เริ่มเอะใจแปลกๆแล้วฮะ มันเริ่ม มันเริ่มเหมือนเราต้องเอ่อหารายได้จากทางอื่นมาอีกรอบหนึ่ง คือจาก จากขายกุ้งเล่นๆขายกุ้งเริ่มจริงจังขึ้น ร้านเสื้อผ้าตอนนั้นระลอกสองเริ่มมีปิดห้างกันแล้ว ก็เฮ้ยเริ่มเอ๊ะขายออนไลน์ดูไหมลองไลฟ์ขายเสื้อผ้าดูไหม ก็ลองไปแล้วครับจน เอาเอายังไงเดียจนระลอกเนี้ย
อืม
เออมึนมึนจนไม่ไหวจริงอ่ะเพราะว่า เราก็พยายามหาอาชีพที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
ของเราแล้วเออมันก็ ยัง ยัง เรียกว่าไงอ่ะยังไม่พอดีกับ ค่าใช้จ่ายที่มันวิ่งทุกวันน่ะ
อืม
ถึงเราจะประนอมหนี้แล้วก็เถอะนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้คือ คือเราก็พยายามขายทุกอย่างที่เราสามารถที่จะพอมีกำลังหรือสามารถที่จะจะทำได้
ใช่ครับพยายามหาอาชีพทุกอาชีพแล้วครับก็ตอนนี้ทำอยู่หกอาชีพอะฮะ
อืม ค่ะมีอะไรบ้างคะมีขายมีขายของ
ก็มีขายกุ้งฮะ
ค่ะ
เอ่อกุ้งพรฮับบายกินกับกามาเรื่องเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ในห้างตอนนี้ก็กลับมาโดนปิดเพิ่งกลับมาโดนปิด
อืม
อีกรอบนึงก็หนักหนาสาหัสพอสมควรเพราะว่าคนงานก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่สามารถที่จะลดเงินเดือนเขาได้ตอนนี้ก็คนงานขายเสื้อผ้า มานั่งตาแป๋วอยู่ที่บ้านแล้วฮะ
ค่ะมาอยู่ด้วยกัน
ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเออมันก็ให้ทำงานบ้านเล่นๆไปนะครับ
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะ อ่าอาชีพที่สามก็ทำค่ายเพลงกับเพื่อนนะครับชื่อ Rock Town Ensemble
ค่ะ
นะครับเพื่อนตั้งแต่สมัยแรกๆที่เล่นในผับกันที่คุณก็รู้ว่าใครแต่บอกไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่าฮะ ก็ตอนแรกๆก็ เริ่มถ่ายไปสักพักหนึ่งแล้วครับตอนนี้ถ่ายเก็บไว้น่าจะได้สักเดือนหนึ่งนะฮะ
อืม
ชื่อค่ายเพลงว่า Rock Town Ensemble นะครับเข้าไปดูได้
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องหยุดถ่ายครับเพราะว่าห้ามรวมกันเกินกี่คน
อืม
นั่นนะครับตามกฎหมายเราก็รู้สึกว่า เราก็พยายามทำอาชีพทำ Rock Town Ensemble เนี่ยเพื่อมารองรับกับนักดนตรีที่ยังไม่ค่อยมีรายได้กันเราก็จะให้ค่าน้ำมันกันห้าร้อยพันหนึ่งกันไปบ้างนะครับแล้วก็เอาน้องมาเล่นเพื่อคลายเครียดแล้วก็เพื่อทวนวิชาที่ทุกคนมีอยู่ เนาะบางทีทุกคนไม่ได้จับกีตาร์จับ จับเครื่องดนตรีมันก็ล้าๆมันก็แบบ fail fail กันไปบ้างนะครับ ก็ล่าสุดอย่างผมไปคอนคอนเสิร์ตออนไลน์มา ก็มือมือกีตาร์ผมไม่อยากเล่นแล้วฮะ
อืม
ใช่ขายกีตาร์ขายแอมกีตาร์มือกลองผมก็ไม่อยากเล่นแล้วคือแบบเออมันจนมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันทำให้นักดนตรีมันหดหดหู่ไปแล้วอะครับเรารู้สึกว่ามองมองทุกๆอย่างแล้วมันมันมีแสงปลายแสงที่ปลายอุโมงค์มันลิบหลี่เหลือเกินนะครับยังไงก็วิงวอนเรื่องเอ่อคนทำงานกลางคืนด้วยแล้วกันน่าจะเป็นกระบอกเสียงอะไรให้ได้ไม่มากก็น้อยเนาะอย่างเช่นล่าสุดก็มีงานเปิดหมวก festival นะครับถ้าเป็นนักดนตรีก็พยายามจะหารายได้กันมีอะไรก็จุนเจือกันไปเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับอะไรอาชีพที่สามเนาะ
ค่ะ
อาชีพที่สี่ก็ตอนนี้เปิดโรงเรียนสอนที่บ้านเปิดได้สักพักเดียวครับก็โควิดรอบสี่ก็ปิดอีกแล้วครับผมเราก็พยายามที่จะสอนลูกเราเองนี่แหละ
ค่ะ
ให้เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะตอนนี้เวลาว่างลูกเราเยอะมาก
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าถ้าใครมีลูกที่เรียนออนไลน์อยู่จะเข้าใจดีนะครับว่าตอนนี้ลูกของท่านหรือไม่ตัวท่านเองประสาทจะกินแล้วนะครับ <laughs> มีลูกอยู่ที่บ้านเรียนได้ไม่เกินคาบสองคาบหรอกครับมันก็จะเริ่มแบบอ่ามีปู่ย่าตายายอยู่มีคนนั้นเข้าออกบ้านการ concentrate การมีสมาธิกับกับวิชาออนไลน์ที่มันมีอยู่เข้าใจไหมครับว่ามันมันเห็นแต่หน้า
ค่ะ
มันเห็นแต่บทเรียนคือความน่าเบื่อมัน activity นะครับมัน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 ไม่มีอะไรเป็นไปได้นอกจากนี้มันไม่มีการที่ถ้าเต็มที่ก็คือให้เด็กถามตอบแค่นั้นเอง
ค่ะ
activity มีแค่นั้นแล้วก็ให้เด็กเรียนไปตามสไลด์เรียนไปตามที่ครูพูดมันก็เอ่อนั่นแหละครับเนาะมันก็ทำได้เท่านี้อย่างผมก็เปิดโรงเรียนมาผมก็ลองต้องสอนลูกตัวเองก่อนลองสอนเด็กคนอื่นแล้วก็ตอนนี้มันโควิดมันก็ต้องแยกย้ายเนาะสอนลูกตัวเองแล้วก็พยายามโพสต์ว่าเออความสำเร็จที่เราสอนลูกเราได้เราสอนเด็กได้นะ
อืม ค่ะ
เรามีศักยภาพที่จะสอนคนได้เหมือนกัน
ใช้ก็คือใช้เวลาตรงนี้คือเหมือนพัฒนาแล้วก็แบบ
<laughs> เพราะ ใช่พัฒนา
เทคนิคในการสอน
ใช่ใช่พัฒนาตัวเองเนี่ยแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือพยายามมีคนพยายามถามว่าพี่เอ๊ะร้องแบบเสียงแบบอีการ้องยังไงพี่เอ๊ะร้องยังไงให้พี่เอ๊ะมีชีวิตอยู่ต่อได้ในวงการเพราะบางทีแบบเออแป๊บนึงนะหมอนมันโผล่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เอ่อเพราะบางทีแบบว่าเราก็ไม่กล้าสอนเราก็ไม่รู้จะใช้เทคนิคการสอนยังไงกับเพราะเราไม่ผมไม่ได้รู้โน้ตผมไม่ได้รู้อะไรผมมีแต่บอกว่าบอกว่าทำยังไงสมมุติเสียงแตกผมก็บอกว่าเฮ้ยเอาเสลดไว้ที่คอนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วมันก็จะไม่เจ็บคอเนี่ยผมบอกได้แต่เทคนิคประมาณนี้ครับ มันก็เลยแบบว่าเออเราควรจะทำยังไงดีให้ ให้สื่อสารกับคนได้ง่ายๆ นั่นแหละครับก็เลยได้มาสอนลูกเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม
ก็ใช้บ้านเป็นโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ
นั่นแหละครับผมแล้วก็อาชีพที่ห้าตอนนี้ก็ทำเมาส์สเปรย์อยู่ครับ
ค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์
เป็น เออเป็นเมาส์เมาส์สเปรย์ฮะอ่าอ่าอ่า
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ เมาส์เมาส์นึกว่าชื่อแบรนด์
<laughs> ใช่เมาส์สเปรย์เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะครับชื่อชื่อยี่ห้อว่าทอนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็เป็นเมาส์สเปรย์ทำมาจากธรรมชาติครับผมก็ด้วยที่ตัวเองร้องเพลงมา หลายรอบแล้วเข้าลงเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น เราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
อย่างไปหาหมอทุกครั้งหมอก็จะบอกว่า คุณเออย่ากินยาเยอะคุณเออย่าฉีดฉีดคอนี่คือเข็มนะฮะอ้าปาก
อืม อืม
ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปในคอ จน ตอนแรกๆเนี่ยคือมันเราไม่รู้จักวิธีนี้จนจนโทรหาปั๊บโปเตโต้ปั๊บมันมีวิธีไหนที่คือกูรีบใช้เสียงอะทำไงได้บ้างวะ
ค่ะ
นะ มันต้อง ฉุกเฉินจริงๆนะแต่ผมไม่อยากให้นะทำบ่อยๆ ก็คือการฉีดคอนี่แหละครับ เอาเข็มเข้าไปฉีดหลังๆก็ไม่มีไม่มีแพทย์คนไหนฉีดแล้วฮะส่วนใหญ่มันอันตรายเรารู้สึกว่าทั้งยาปฏิชีวนะทั้งการฉีดคอทั้ง
พอที่
อะไรทุกๆอย่างเรารู้สึกว่าเออลองหาทางออกของตัวเองดีกว่าวะ ไปคิดค้นสูตรไปรู้จักพี่คนหนึ่งนะฮะที่ทำทำผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วก็ไปปรึกษาแกก็บอกว่าเออมันพอพัฒนาได้นะจะเอาแบบไหนบ้าง ผมธรรมดาผมก็อ้วนอยู่แล้วพี่ผมเอาแบบไม่มีน้ำตาลนะพี่แล้วก็ขอธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องเยอะนิดนึงแล้วก็มียาปฏิชีวนะพี่เพราะว่า แก่แล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้าอายุเยอะไปกว่ายาปฏิชีวนะมันก็จะมีการดื้อยา
ค่ะ
นั่นแหละครับก็ ลุล่วงมาเป็นยี่ห้อของทอครับก็มีลูกพลับมีทับทิม มีไฮยาลูโรนิกที่ไฮยาลูรอนที่ใช้กับหน้านะครับ
ค่ะ
เป็นไฮยาไฮยาที่มันใช้กับคอได้เรียกว่าไฮยาครับ นี่แหละถึงได้
อาชีพที่หก ที่หกอะคะ
ยังร้องครับ
อ๋อ นี่ก็คือ
ยังร้องเพลงอยู่ <laughs>
แต่มันเป็นตกมาอันดับหกแล้ว
โอ้ตกมาเป็นระดับหกครับคือคงมีโอกาสทำได้น้อยที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
ก็จะมีหลังๆก็จะมีแบบว่าเอองานของล่าสุดเป็นงานพี่ต้อมไกรวิทย์พุ่มสุโขก็ เอ๊ะขอความร่วมมือไปเอ่อไลฟ์เอารายได้ส่วนหนึ่งให้กับโรงพยาบาลเด็ก เนาะเพราะว่า ปัจจุบันก็สำหรับเด็กที่ป่วยโควิดมาก็จะมีการที่มีอะไรรองรับน้อยมาก เนาะ พูดจริงๆว่าเด็กป่วยขึ้นมานี้คือวัคซีนหนึ่งวัคซีนไม่มีละ
ค่ะ
สองการจัดการกับเด็กว่าควรจะทำยังไงกับเด็กในการเป็นเป็นโควิดก็ไม่มี how to เนาะมันก็ต้อง มีเครื่องช่วยหายใจเครื่องนู่นเครื่องนี้เครื่องนั้นพยายามให้พร้อมไม่มากที่สุดในโรงพยาบาลเด็กครับ
ค่ะถามถึงว่าว่าห้าอย่างที่ขายมานี่คือเราทุ่มสุดตัวทุกๆอย่างที่มันจะทำเงินเข้ากระเป๋าให้ได้เป็นรายได้ให้ครอบครัวเราได้
ใช่ครับก็พยายามทำทุกอย่างพยายามหนีหนีแล้วฮะก็ออนไลน์มันก็ออนไลน์ตอนนี้มันก็ยากเหมือนกันครับ Facebook มันปิดกั้นการการขายเนาะ
อืม
ใช่ไม่ว่าจะพิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่อย่างเช่นเมื่อวานผมเห็นพี่บุ้งใบหยกโพสต์ว่าเขาทำรถ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาไปบริจาคให้กับพี่ไดแดน่ากับหมอแลบแพนด้า Facebook แม่งจับเป็นขายรถอ่ะ <laughs> แบบเฮ้ย เดี๋ยวในปัจจุบันมันจะอะไรกันเยอะแยะวะผมว่าแบบเออ เออ Facebook มัน เอ ไอ มันฉลาดไปปะวะ
ปรับยังไงคะทีนี้
เออตอนนี้ผมโพสต์ขายกุ้งโพสต์อะไรผมโดนปิดกั้นหมดเลย
อืม
โพสต์คำว่าขายไม่ได้เราต้องใช้คำขอไข่เราต้องใช้เป็นตัว วี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันก็ยากอยู่พอสมควรฮะ
ค่ะ
ใช่ก็ตอนนี้ นี่จะโพสต์ขายกุ้งอยู่เนี่ยพรุ่งนี้จะต้องไปส่งกุ้งผมยังแบบ จะโขจะขายยังไงดีเนี่ย เออเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง อ่าตอนนี้ปัญหาของการขายกุ้งก็คือ รถที่ไปรับกุ้งตามต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นราชบุรีนครปฐม จะต้องมีใบอนุญาตเพราะว่าเขาจะต้องออกไปนอกเขตพื้นที่ตอนเคอร์ฟิว
ค่ะ
แต่พ่อค้าแม่ค้าบางคนรู้และบางคนไม่รู้ เพราะ how to ในการเดินทาง ต้องไปขอที่ไหนครับ
อือฮึ
เรารู้ป่ะขอไปขอที่ไหนในการเดินทาง ใช่ไม่มีใครรู้เลย เรายังไม่รู้เลยแม่ค้าเขาจะรู้ <laughs> นั่นแหละคือแบบมันต้องมีปัญหาในการขนส่งอีกนู่นนี่นั่นอีกทั้งทั้งที่รถที่เขาขนน่ะ
<chuckles> อืม
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นกุ้งว่าเป็นหมูว่าเป็นอะไรแต่ก็
ค่ะ
โดนกัก
อืม
โดนอะไรก็คือแบบ โอ้ย
เรื่องต่อไปดีคะแผนต่อไปของเราตั้งรับ
แผนต่อไปของผมก็คงผมหวังกับสเปรย์ mouth spray เนี่ยแหละครับเพราะว่าตอนนี้มันทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์และ
อืม
mouth spray มันน่าจะเป็นปัจจัยสี่ที่เราจะต้อง <coughs> มีกันทุกคนแล้วอะเพราะล่าสุดผมไปแค่ซื้อขวดแอลกอฮอล์ประมาณสามสิบหรือสี่สิบมิลลิลิตรอะ ขวดละหกสิบบาทนะผมแบบ
ค่ะ
แอลกอฮอล์แกลลอนหนึ่งห้าลิตรล่าสุดแกลลอนละหนึ่งพันบาทผมแบบ เฮ้ย มันแพงขนาดนั้นเลยเพราะผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผมซื้อแอลกอฮอล์ได้ถูกกว่านี้
อืม
เออ มัน มันงงมากเลยฮะ ใช่งงงงมากๆแล้วตอนนี้ก็ค่าไฟค่าน้ำขึ้นแบบ
ค่ะ
เฮ้ย เออ งงเหมือนกันฮะ
อืม แล้วอย่างอย่างตอนนี้คือห้างห้างห้างปิด
ห้างปิดครับร้านอาหารในห้างปิด
ลูกน้องมาอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ ลูกน้องก็อยู่ที่บ้านหมดเลยครับ
อ๋อกี่คนคะ
<coughs> สองคนครับ
ค่ะอืม
ซึ่งที่บ้านก็มีพี่เลี้ยงแล้วหนึ่งคน แล้ว เอ่อ มี แล้วก็มีแม่บ้านอีกหนึ่งคน
ค่ะ
ครับ ตอนนี้คนงานอยู่ที่บ้านสี่คนครับ
ค่ะ
คือเราก็ต้องจำกัดพื้นที่เขาให้อยู่ด้วย เพื่อเขาอยู่ได้ในสายตาเราเนาะ
อืมอืมอืมอันนี้ก็คือเป็น
ใช่ถ้าออกไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันก็ เออ มันก็จะยากในการควบคุมที่เขาจะเจอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับสำหรับในเดือนนี้ยังคงจ่ายเงินเดือนอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ครับผม <laughs> แต่ก็คงจะขอเขานิดนึงว่า เออ ลด ลดเงินเดือนลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่า <coughs> อย่างทางห้าง อย่าง อ่า ร้านละลายโคเซ็ตของผมมีอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์กับทางเชื่อมพมนาดนะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเขาก็ อ่า ให้ความอนุเคราะห์มาก็ลดนะ ลดเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายค่าเช่า
อืม
นะครับ เราก็ต้องแปรผกผันตามกันไปแหละ เขาลดมาให้เรา เราก็ต้อง
อืมอืม
เอาช่วยๆกับ
ค่ะ
พนักงานเรานั่นเองครับ
อันนี้ดูดูคือดูแลเรื่องที่พักด้วยเรื่องอาหารการกินก็อยู่ในการดูแลของเราด้วยไหมคะ
<coughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ <laughs> ค่า ค่ากับข้าวก็น่าหนักอยู่พอสมควรฮะ
<chuckles> คนดูแลทั้งครอบครัวแล้วก็ทุกคนที่เราสามารถที่จะดูแลได้
ใช่ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ในแบบแบบญาติญาติครอบครัวเราอย่างเงี้ย ก็ ก็ประกอบอาชีพค้าขายเหมือนกัน ขายรองเท้าอยู่ ขายเสื้อผ้าอยู่ก็ เขาก็โดนปิดตลาดเหมือนกันนะครับ ก็เรียบร้อย
ค่ะเห็นอย่างพี่เอพี่เอเหมือนแบบดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อให้แบบว่าดูแลครอบครัวแล้วแบบคนลูกน้องได้คือความเหนื่อยของพี่เอเป็นไงบ้างคะ
ใช่ เอ่อ รอบนี้รู้สึกหนักหนาสาหัสครับ เพราะว่าเราประนอมหนี้แล้วทุกอย่างเนาะ ทั้งรถทั้งบ้านทั้งอะไรก็แล้วแต่ มันไม่มีจังหวะในการหาเงินอินคัมเข้ามาเลย
อืม
ไม่มีสักจังหวะเดียว ผมจริงๆผมผมขออย่างเมื่อปลายปีที่แล้วสักประมาณ สองสาม เดือนน่ะ ให้เราผุดขึ้นมาหายใจได้สักนิดนึงอ่ะ ในการที่เนี่ยล็อกดาวน์ ผมว่านี่เดือนที่เจ็ดแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นปี ผมไม่มีรายได้เข้ามาเลย ก็ต้องหารายได้จากเล็กๆน้อยๆ จากขายกุ้ง จากขายเสื้อผ้า เนาะ แล้วตอนนี้มันโดนตัดหมดทุกอย่าง
ค่ะ
มันเรียกว่าเมื่อคืนก็ตันเหมือนกันครับ
อืม
เมื่อคืนนี้คิดอะไรไม่ออกเลย ใช่ล่าสุด แล้วหลายๆคนก็คงจะ <laughs> หนักอยู่เหมือนกันฮะ
คือเงินเก็บทุกอย่างเราก็แบบเอามาลงทุนเอามาดูแลอะไรต่างๆจะหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าผมถาม ผมถามนะ หลายๆคนก็ห้ามผมลงทุนน่ะ แต่ผมว่าเอาเงินจำนวนหนึ่งน่ะ เกาะมันไว้อย่างเงี้ย กับระยะเวลาที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
อืม
มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาผมยอมเสี่ยงที่จะเอาเงินก้อนเนี้ยไปลงทุนดีกว่า
อืม อืม
ดีกว่าที่ที่จะไม่ไม่ได้เสี่ยงเลย
ค่ะอืม
ใช่ครับบางคนเสี่ยงก็รอดบางคนเสี่ยงก็ไม่รอดก็มี
อืม
ซึ่งของผมยังลูกผีลูกคนอยู่ครับยังไม่รู้จะยังไง
ก็ยังเรายอมเสี่ยงดีกว่ายอมเสี่ยงเพื่อที่จะ
ยอมเสี่ยงอ่ะใช่ครับดีดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย
เพื่อ อืมอย่างขออนุญาตถามแบบว่ารายจ่ายที่สุทุกเดือนที่มันต้อง fix อยู่ประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ตอนนี้รายจ่ายนะครับอย่างเช่นค่าบ้านค่าเนื่องด้วยที่ผมก่อนหน้านี้ ผมเก็บเงินไม่เก่งต้องพูดกล่าวกล่าวถึงก่อนว่าผมเลยซื้อบ้านไว้หลายหลัง
ค่ะ อือฮึ
ซื้อคอนโดไว้ซึ่งแต่ก่อนมีคนเช่าผมมีคอนโดหนึ่งที่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
เมื่อสักประมาณเดือนเมษาคนที่เช่าอยู่ไม่ได้แล้ว เขาต้องปล่อยห้องกลับคืนผม ผมมีบ้านเช่าอยู่ที่สายไหมหนึ่งอีกหนึ่งหลังนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ต้องลดค่าเช่าให้เขาจากเดือนละพันเดือนละหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับหนึ่งหมื่นบาทจนเหลือตอนนี้ก็คือหกพันบาท
ค่ะ อืม
ผมก็ต้องลดให้เขา
ค่ะ
แล้วมาบ้านที่อยู่ปัจจุบัน ผมก็ยังยังอยู่อยู่ที่คลองสามที่แถวรังสิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อสักประมาณปลายปีที่แล้ว แฟนผม ก็ลองกู้บ้านดูเพราะว่าคิดว่าปลายปีที่แล้วเราเริ่มทำงานได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออ <laughs> อยากมีบ้านอีกสักหลังนึงเออเพราะเราเก็บเงินไม่ค่อยอยู่อยู่แล้วเก็บเงินสดไม่ได้เราก็เลยไปซื้อบ้าน
อืม
เราก็คิดว่ามันไม่น่าจะผ่าน ครับ
ผ่าน
สรุปมันมันผ่านครับตอนนี้ผมมีบ้านอยู่สามหลังครับ
ค่ะ
มีคอนโดอยู่หนึ่งคอนโดฮะ
ต้องผ่อนต้องผ่อนทั้งหมดสี่
<laughs> ทั้งหมดเนี่ยหกหลักครับ
ค่ะ
หกหลักนะฮะแล้วก็มีรถอีกสองคันครับซึ่งรถจริงๆผมมีรถอยู่สามคัน
อืม
มีรถทำงานผมมีรถรับส่งลูกมีรถที่ภรรยาใช้
ค่ะ อืม
บอกก่อนนะลูกผมสามคนมันก็เลยต้องมีรถใหญ่มีรถเยอะขนาดนี้ ตอนนี้รถผมเหลือสองคันแล้ว เออ
ขายไปแล้ว
ที่แหละเพราะว่า ขายรถทำงานไปแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่า ยางแบนแล้วฮะ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ค่ะ
<laughs> มันก็ต้องอ่าตัดอะไรได้มันก็ต้องตัดนะครับแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายบ้านค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ ทุกอย่างยังคงเดิม
เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรลดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตรการส่วนใหญ่รัฐบาลที่จะช่วยกับศิลปินนั้น กับคนที่ค้าขายพ่อค้าแม่ค้า ก็ อย่างน้อยก็มีอะไรนะเราชนะมสี่สี่อะไรประมาณนั้นซึ่ง
ค่ะ
มันก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เยอะ มันแค่แค่ประคองไป ประคองครอบครอบครัวผมไปแค่นิดๆหน่อยๆ นะครับแต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมทำบัตรเครดิตไม่ได้
ค่ะ
ผมไม่มีหลักไม่มีฐาน ใช่ฮะผมว่าเขาบอกว่าอาชีพผมมันไม่แน่นอน <coughs> มันก็ไม่แน่นอนจริงๆแหละครับ
ค่ะอืม
ก็เนี่ยแหละครับพอรายได้มันหายไปแต่รายจ่ายยังอยู่ที่หกหกหลักอยู่ก็
ค่ะ
หืดขึ้นคอครับ
ค่ะอันนี้ที่ที่พี่เอบอกว่าประนอมนี่คือในการพักชำระหนี้สำหรับผลกระทบโควิดไหมคะหรือว่ายัง
เออใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าผมยังจ่ายจ่ายดอกอยู่
อืม
แต่ก็พักการจ่ายต้น
ค่ะ ลดลงมาได้เยอะไหมคะการ
ใช่ครับ ก็ ลดลงมาได้เยอะไหมไม่ได้เยอะครับ
ค่ะ
<coughs> มันได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะมันไม่ใช่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นครับ
ค่ะแล้วสำหรับรถ
อือฮึ
คือพักจ่ายไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่ไม่พักครับผมไม่พักผมยังจ่ายอยู่แต่จ่ายในจำนวนที่น้อยเพราะว่าในการพักชำระหนี้มันสามารถพักได้แค่สามเดือน
ค่ะ
ซึ่งนี่มันคือไตรมาสสี่แล้ว <coughs> ในระในระลอกระลอกสี่นะฮะ
แล้วเรา อืม
ของโควิดเราทำมาตั้งแต่รอบรอบสอง
ค่ะ สำหรับรถก็เป็นรถก็เป็นประนอมหนี้ไป
มันสาม ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
มัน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 ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าเราหยุดสามเดือนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำโครงการใหม่ในทันทีถูกไหมครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ